เอามาดูการปฏิบัติหน้าที่ของ เจ้าหน้าที่นะครับชุดป้องกันและปราบปรามนะครับ จังหวัดนครนายก คุณเห็นการตั้งด่านไหม เห็นการตั้งด่านไหมครับ ไฟเห็นพอสมควรนะครับ ขออนุญาตครับ ชุดผู้ควบคุมด่านชื่ออะไรครับ ท่านผู้ควบคุมด่านชื่ออะไรครับ
ไปโน่นเลยครับเชิญไปด้านโน้นเลยครับตรงนี้ผมจะทำงานครับเชิญไปข้างนอกเลยครับเชิญไปข้างนอกเลยครับ
ที่บริเวณของเจ้าหน้าที่ทำงานครับ
นะเชิญนะครับเชิญนะครับ
ผมก็อยู่พร้อมกับท่านนั่นแหละ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับคุณไม่
ผมขัดขวางอะไร
มีหน้าที่ตรงนี้นะครับเชิญครับ
ผมไม่ได้ขัดขวางนะครับ
นี่เป็นบริเวณของเจ้าหน้าที่ทำงาน
ก็เรียกออกไปเลยออกไป
ครับ
ที่ผมทำงานครับออกไปครับเชิญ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 ครับ
ท่านผู้ควบคุมด่านชื่ออะไรครับผมถามตรงๆนะพี่ผมถามตรงๆ
เชิญไปครับ ไม่เกี่ยวที่ผมต้องตอบคุณทำไมล่ะทำไมคุณเป็นใคร
ผมถามดีๆครับ
ตอบคุณ
ป้ายผู้ควบคุมด่านไม่มีนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตบันทึกไว้ก่อนนะป้ายควบคุมชื่อผู้คุมด่านไม่มีนะครับ ท่านร้อยตรีท่านเนี้ยพี่หนุ่มลงมาถามเนี่ยเมื่อกี้ผลักพี่หนุ่มนะครับ ผลักพี่หนุ่มกระเด็นเลยนะครับ แล้วถามว่า หาว่าพี่หนุ่มมาดูอะไรก็ดูการปฏิบัติงานของคุณนะครับ ก็ดูการปฏิบัติงานของพวกคุณนะครับ
ออกจากบริเวณเจ้าหน้าที่ทำงานนะครับ
ผมก็อยู่ใกล้ๆพวกคุณเนี่ยแหละครับ
การขัดขวางพี่ไป
ผมไม่ได้ขัดขวางอะไรคุณทำงานผมยังบอกให้คุณทำงานเลย
ที่ทำงานไม่สะดวกครับ
ผมยังบอกให้คุณทำงานเลยนะครับ
ทำงานไม่สะดวกครับ ยืนตรงนั้นแหละครับ
ผมยังบอกให้คุณทำงานไปตามปกติและทำตามกฎหมายด้วยครับผมบอกให้คุณทำงานตามปกติถ้าทำงานกฎหมายนะครับ อันเนี้ยนะ เป่าตั้งนานแล้วนะครับผมไม่ได้ถ่ายหน้าน้องเขา เป่าตั้งนานแล้วเพิ่งจะให้กรอกเอกสารนะครับ
กรอบเรียบร้อยแล้วครับกรอบเรียบร้อยแล้วครับ
แล้วยังไงตู่
กรอบข้อมูล กรอบห้ามถ่ายนะครับห้ามถ่ายนะ
ไม่ กี่
ห้ามถ่ายนะครับ
ปริมาณแอลกอฮอล์เท่าไหร่ ผมไม่ได้ให้ดูผมไม่ได้ดูผมบอกน้องเขาแล้วผมไม่ดู
เป็นที่ของเขา
ผมถามว่าเท่าไหร่
ไม่ได้
เท่าไหร่ครับ
ไม่ได้
ก็ทำตามกฎหมายนะครับทำตามกฎหมายนะเดี๋ยวดำเนินงานต่อไปนะครับ
นี่ครับใช่ครับ ครับผม
อันนี้เดี๋ยว ผมจะดูว่าคุณทำไงกันต่อไปนะ
ได้ครับ
น้องชื่ออะไร
ด้วยความยินดีเลยครับ
ผมถามชื่อน้องต้องตอบอยู่แล้วครับตามกฎระเบียบของตล.นะครับ น้องชื่ออะไรครับ ผมจะเอาน้องไว้เป็นพยานครับนะครับเพราะน้องเห็นนะครับตอนที่ผู้หมวดท่านนี้นะครับผลักผมกระเด็นเลยนะครับ แล้วผมบอกว่าผู้หมวดจะทำอย่างนี้ ผู้หมวดถามผมว่าผมคือใครมาทำอะไร ผมบอกผมลงมาเพื่อจะดูการปฏิบัติงานของท่านนั่นแหละครับ นะครับ เนี่ย น้องไม่ต้องขอร้องพี่หนุ่มนะครับพี่หนุ่มทำตามหน้าที่นะครับ ผมทำตามหน้าที่คุณทำตามหน้าที่ของคุณไป คุณทำตามหน้าที่ของคุณไปนะครับ ท่านร้อยตำรวจตรีท่านนี้นะครับผลักผมกระเด็นเลยนะครับ ไม่เป็นไรครับผมดำเนินคดีตามกฎหมายทั้งหมดนะครับ คุณปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบนะครับข่มขู่คุกคาม นะครับ ผมถือว่าคุณข่มขู่คุกคามผม ผมมาถามคุณดีๆนะครับ คุณปฏิบัติหน้าที่ของคุณไปแต่ในเมื่อคุณข่มขู่คุกคามผมนะครับ แล้วผลักผมต่อหน้าเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายๆท่านด้วยนะครับ ทีแรกผมให้เกียรตินะครับผมไม่ไลฟ์สดนะครับลงมาถามกันดีๆ ท่านปฏิบัติหน้าที่ของท่านไปนะครับ แต่สุดท้ายมาผลักอกผมกระเด็นเลยนะครับ หลายเห็นกันอยู่หลายคนนะครับ เห็นกันอยู่หลายคน รวมทั้งน้องคนนี้ด้วย ในกรณีที่โดน ดำเนินคดีอยู่เนี่ย <coughs> ในกรณีที่โดนดำเนินคดีอยู่เนี่ยลองกันดูครับลองกันดู ฝากถึงผู้กำกับนะครับ ฝากถึงผู้กำกับ ท่านธนงศักดิ์นะครับ ผมได้รับ มอบหมายจากท่านนะครับ ให้ผมเป็นผู้ตรวจสอบด่านนะครับ ในการตั้งด่าน ว่าทำงานถูกต้องหรือไม่นะครับ แต่ลูกน้องของท่านนะครับร้อยตำรวจตรีคนนี้นะครับ ผมลงมาสอบถามพูดคุยกันดีๆ ท่านผลักอกผมกระเด็นเลยนะครับ พูดจาเหมือนข่มขู่คุกคามเหมือนผมไม่ใช่ประชาชนน่ะ
คือทางตำรวจเรากำลัง
ผมคุยดีๆผมลงมาถามน้องดีๆด้วยนะครับ
ครับ
แล้วน้องผมก็บอกว่าถ้ามีคนทำผิดกฎหมายก็ขอให้ดำเนินการตามกฎหมายนะครับ
ครับ
นะครับ
คือ
แต่ผมไม่รู้หรอกว่าคุณทำอะไรกันอยู่นะครับ ถ้าผมไม่ลงมาเนี่ยมันต้องเกิดเหตุการณ์อย่างอื่นนะครับ แล้วผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าท่านดูไม่ออกว่าคนเมาหรือไม่เมานะครับ
พี่หนุ่มอย่าถ่ายนะพี่
ผมไม่ถ่ายเอกสารใดๆทั้งสิ้นอยู่แล้ว เราให้เกียรติซึ่งกันและกันครับ น้องครับ ถ้าสุดท้ายน้องโดนดำเนินคดีอะไรก็แล้วแต่เราทำผิดกฎหมายถูกไหม พี่จะขอให้น้องเป็นพยานด้วยครับเพราะน้องเนี่ยเห็นเหตุการณ์ที่นายตำรวจท่านนั้นน่ะผลักอกพี่หนุ่มนะครับถูกไหมฮะแล้วก็ข่มขู่คุกคามด้วย พี่จะขอให้น้องเป็นพยานในชั้นศาลนะครับ
กี้ผมไม่ได้ดูพี่
เห็นอยู่น้องเห็นอยู่ น้องก็เห็นนะครับ
ผมไม่ทราบ
ดู
ผมไม่
น้องก็เห็นนะครับ
ผมไม่ทราบด้วย
ก็สุดท้าย ถ้าทั้งด่านบอกว่าไม่ทราบก็ค่อยว่ากัน ผมก็เอาทั้งชุดนะครับ ป้ายที่เขียนว่าตั้งด่านข้างหน้าเนี่ยเขียนว่าอะไร
เดินไปตรวจสอบได้เลยครับ
ไม่
เดินไปดูได้
พี่ถามน้องอะน้องก็บอกพี่ได้ป้ายเขียนว่าอะไร
ได้ ครับ พี่ไปดูจะชัดเจนกว่าครับ มีทุกอย่างที่พี่อยากรู้เลยครับ
พี่ขี้เกียจเดิน
ถ้าอยากรู้ก็ต้องเดิน
แต่ที่แน่ๆไม่มีชื่อผู้ควบคุมด่าน
ถ้าอยากทราบก็ต้องเดินไปดูครับเดี๋ยวผมอยู่กับผู้ต้องหาอยู่ครับ
ที่นั่นมันมีไหมล่ะเขียนไว้ไหมล่ะ
ลองไปดูครับผู้ควบคุมด่านก็เนี่ยครับพี่สามารถถามได้ครับ
ก็นี่ที่ป้ายนี่ไม่มีอ่ะ
พี่สามารถ
ถามก็ไม่พูดอ่ะ
ถามได้เลยครับ
ถามก็ไม่พูดอ่ะ
ก็ต้อง
แล้วจะให้ประชาชนรู้ได้ยังไงอ่ะ ถูกไหม ผมถามนิดนึงน้องครับ
ครับผม
ผู้ควบคุมด่านคนนี้ชื่ออะไร
มันเป็นจุดตรวจจุดสกัดนะครับดื่มเมา
ก็ จุดตรวจจุดสกัด
พี่
ก็ที่ ท่านออกมาปฏิบัติหน้าที่
ครับ
ท่านก็ต้องบอกผมว่าท่านชื่ออะไร
คือเมื่อกี้ท่านก็กำลัง
แต่
เป็นผู้เมาแล้วขับอยู่นะครับ
ท่านพูดข่มขู่คุกคามผมถามว่าผมชื่ออะไรผมคือใครเป็นใคร ผมพร้อมที่จะบอกแต่ทำไมท่านถึงไม่บอกชื่อยศตำแหน่งของท่านน่ะร้อยตรีอะไรอ่ะ ถูกไหมฮะ ระเบียบตล.เขามีว่าผมถามท่านต้องบอก ผมถามท่านต้องบอกประชาชนถามว่าท่านตรวจอะไรทำอะไรท่านชื่อยศอะไรท่านต้องบอกถูกไหมฮะตามระเบียบตล.ผมมาขัดขวางการทำงานของท่านหรือเปล่า ไม่ ผมมาดูที่ซ้ำไปตรวจตากันดีครับเรื่องนี้เป็นการที่ดีครับ
ก็คือมันอาจจะเป็นช่วงที่ท่านกำลังจับกุมผู้ต้องหาอยู่
จับกุมอะไรจับกุมไว้แล้ว
ทีนี้ พอดีพี่หนุ่มเข้ามาปุ๊บใช่ไหมล่ะ
นะครับ เครื่องเป่าแอลกอฮอล์เก็บไว้ข้างในรถนะครับ
แม่
ผมมาถึงปุ๊บก็ท้าทายผมจะให้ผมเป่าผมเป่าผมไม่รีบไปไหนเดี๋ยวเป่าผมได้เลย
เมื่อกี้ กำลังจะไปส่งผู้ต้องหานะครับก็คือ
ก็ทำสิแต่บอกว่าไปส่งไม่ได้ต้องรอเก็บด่านก่อนคุณจะให้เขามาทำอะไรอ่ะให้เขามานั่งรอทำอะไรตรงเก็บด่านอ่ะ
ครับ
ถูกไหม เอกสารมีกรอกไซเรียบร้อย พาส่งโรงพักเลย ถูกไหมฮะ อย่ามาทำอย่างนี้กับผม ถามชื่อถามดีๆผมตอบดีๆ ตอบได้ครับ แต่ไม่ใช่มาตะโคก ตะคอกตะโคกโคกหากไม่ใช่ กิจ หรือนิสัย ของเจ้าหน้าที่ที่ดี ปฏิบัติหน้าที่ผมชื่นชม แต่ทำให้ถูกต้อง น้องพร้อมหรือยังครับ มาเป่าแอลกอฮอล์พี่หนุ่มหน่อยครับ เมื่อกี้ท่านบอกว่าจะเป่าแอลกอฮอล์ผมมาเลยครับเชิญ
Test ครับ test แอลกอฮอล์
มา test ให้มา อ้าวดูพี่หนุ่มเป่าแอลกอฮอล์ เครื่อง calibrate ล่าสุดเมื่อไหร่
อันนี้เป็นเครื่องวัด test เบื้องต้นครับ ถ้าเครื่องนี้มันจะเป็นอันนี้ไอตัวเป่าวัดค่า ถ้า test เบื้องต้นมีผมจะถึงจะเป่าวัดค่า เข้าใจยังครับ โอเค อันนี้คือเบื้องต้นพี่เป่ามา
เบื้องต้นถึงจะเบื้องต้นถึงอะไรก็แล้วคุณต้องมีใบ calibrate ติดไว้ด้วยนะ
นะโมมาเลย
มีใบ calibrate ติดไว้เวลาประชาชนถามคุณจะได้ชัดเจนนะครับ
บอกวันที่เขา
ฝากบอกพี่หนุ่มชัดๆหน่อยน้อง พานุมาตร ร้อยตำรวจตรีชื่ออะไร หัวหน้าด่านคุณน่ะถ้าคุณไม่รู้ให้เขามาบอกพี่หนุ่มเอง เหมือนกับที่เขาเวลาตะคอกถามผมอ่ะคุณได้ยินไหม คุณชื่ออะไร คุณมาทำอะไร แล้วผมตะคอกถามเขาอย่างนี้ได้ไหม ผู้หมวดคุณชื่ออะไรคุณทำอะไรอย่างเงี้ย ได้ไหม เอามาเทส พร้อมยัง
รอเครื่องแป๊บ
แล้วเตรียมเอกสารก่อให้ผมด้วย
บอกเรื่องอะไรพี่
เผื่อขึ้น200ไง
อันนี้กวนหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้กวนน่ะ
อันนี้พี่ฉีกเลยอันนี้
เอาเรื่องจริงเนี่ย
หลอดใหม่พี่แกะเองเลยผมไม่แกะ
ไม่เอาเนี่ย
มันเป็นหลอดใหม่ไงเดี๋ยวพี่ไม่เชื่อไง
เอาแล้วเครื่องเบื้องต้นคุณเอาเครื่องเบื้องต้นต่อดิ
เอาก็พี่ไปดูใบ cer ผมก็ต้องตรวจตัวนี้ไงถูกไหมอ่ะ
เอางั้นแกะเลยคุณน้อง
ต้องใช้หลอดใหม่นะพี่คือมาตรการตอนนี้มันเป็นโควิดด้วย
ถูกครับมาตรการโควิดผมถึงบอกว่า
เอาอมแล้วเป่ายาวๆเป่าเรื่อยๆเลยพี่
เอาพี่
เอาให้ยาวๆจนกว่าคุณจะพอใจอ่ะเอานะดู
ใช่ครับ
เอายัง
ครับเป่าเป่าจนเครื่องมันจะตัด
ต้องจับไหม
ครับ
ไม่ต้องจับไม่ต้องจับเป่าเลย
ไม่จับ
เอาเต็มที่เลยนะเอาเต็มที่เลย
อมแล้วเป่าเลย
เอายาวๆ
นะ
ครับผม
จนเครื่องตัดนะพี่
อีก โอเค
โอเคครับ
เห็นไหม
ดูด้วยกันนะ
เอาดูเอาให้ดูเนี่ยดูเท่าไหร่พูดดังๆด้วย
ศูนย์นะ
0%
ไม่มี
ยอดไปเลย
กูเมาไหมกูเมาไหม
สุดยอดไปเลย เก่งมากพี่สุดยอด
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่ากูเมา
ใครไปบอกตอนไหนผมว่าเทสเบื้องต้น
ไม่ได้เมาไม่ได้บอกว่าเมา
เจอหน้าพี่หนุ่มนี่ ต้องจัดไว้ก่อนเลย ถูกไหม
เขาก็สงสัยเขาก็เห็นขับรถมาเขาก็ต้องเป่ากันทุกคัน
เอา ผมอะสงสัยผมสงสัยคุณนะครับ
ว่าสงสัยผมว่า
ในการทำงาน
ยังไง
ผมก็เลยต้องเดินลงมาดู
อ่าฮะ
ทุกอย่างมีถูกต้องไหมก็โอเค
ก็โอเค
แต่ที่ไม่ถูกต้องชื่อผู้ควบคุมด่านไม่มี
แล้ว
ถูกไหม มันต้องมีไงครับ พอไม่มีปุ๊บประชาชนก็ต้องไปถามว่าท่านชื่ออะไร แล้วท่านตอบไหม ไม่ตอบนะครับ ถ้างั้นก็วันนี้วันที่ 17 มกราคม 2565 เวลาในขณะนี้ 4 ทุ่ม 10 นาทีพี่หนุ่มลงมาประมาณ 4 ทุ่มนะครับรถที่ออกปฏิบัติงานอยู่ รถที่ออกปฏิบัติงานอยู่ก็สภ.เมืองนครนายกนะครับ ทะเบียน7กไก่ออ่าง5102มันอาจจะมองไม่เห็นแต่พี่หนุ่มบันทึกไว้ในนี้นะครับ เพื่อจะได้ตรวจสอบว่าใครเป็นหัวหน้าชุดในวันนี้ นะครับ พี่หนุ่มจะร้องจริยธรรมนะครับมีน้องพานุมาตรนะครับ กับเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายๆคนนะครับ เป็นพยานให้พี่หนุ่มได้นะครับ
ญาติเขามารับไปแล้วรับรถไปแล้วเดี๋ยวตัวผู้ต้องหา
ก็ตามนั้นครับ ผมให้คุณทำตามนี้แหละครับ ผมให้คุณทำตามนี้ถูกต้องแล้วนะครับ
เราขับคันนี้ไปเนาะ ไม่เดี๋ยวถ้าไม่มีอะไรเดี๋ยวตำรวจเราไปจอดโรงพัก แล้วเดี๋ยวเราก็มาเอาไป คือรถคันนี้ครับตำรวจขับไปที่โรงพักแล้วก็กุญแจคืนพี่เขา เอาตัวเล็กไปด้วยนะครับเอา
ผมก็แนะนำนะครับ กลางค่ำกลางคืนนะครับ เวลาประมาณเนี้ย2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่มเนี่ย เขาจะมีการตั้งด่านป้องปรามนะครับ เมาและขับตรวจสอบยาเสพติด ใครไม่พร้อมอย่าออกมา ดื่มไม่ขับนะครับฝากไปด้วย อันนี้เห็นชัดๆทะเบียน
แต่เขาขี่คันนั้นมา
7กไก่ออ่าง5102กรุงเทพมหานคร ภาษีไม่ขาดพี่หนุ่มดูแล้วนะครับ ภาษีไม่ขาดผมดูแล้ว แต่ท่านร้อยตรีนะครับ ที่ปฏิบัติงานที่ด่านนี่ ปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบแน่นอนนะครับ ถามผมว่าผมเป็นใครนะครับ ผมได้รับมอบหมายจากท่านธนงศักดิ์นะครับ ว่าถ้าเกิดพี่หนุ่มเห็นการตั้งด่าน ช่วยกรุณาลงไปประชาสัมพันธ์ตรวจสอบดูว่าด่านเนี่ย ตั้งถูกต้องตามระเบียบของตล.โดยที่ท่านธนงศักดิ์ผู้กำกับสภ.เมืองนครนายกเนี่ยแต่งตั้งให้พี่หนุ่มเป็นผู้ตรวจการสังเกตการ กูต้องเอาเสื้อเนี่ยที่อยู่ในรถเนี่ยลงมาใส่ให้พวกคุณดูไหม นะ ออกมาเนี่ยรถกระบะหนึ่งคันนะครับ กับน้องๆนะครับ เดี๋ยวจะต้องเป็นพยานกันในชั้นศาลแล้วแหละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะ พร้อมท่านร้อยตำรวจตรีคนเนี้ย ที่ผลักอกผมเนี่ย นะ อีกหนึ่งเป็นแปด ขนาดนี้นะครับ รถก็ได้พาผู้ต้องหานะครับ ไปดำเนินคดีอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ในข้อหาเมาแล้วขับนะครับ นี่มันต้องทำอย่างนี้ถึงจะถูกต้องนะครับ เคสนี้หนึ่งเคส แล้วผมจะตามดูนะครับ ว่าปฏิบัติหน้าที่กันถูกต้องหรือไม่นะครับ ให้เห็นกันชัดๆ หยุดตรวจ อันนี้มีกล้องวงจรปิดหนึ่งตัวนะ แต่ไม่รู้ว่าใช้งานได้หรือเปล่า ชื่อผู้คุมด่านไม่มีนะครับ เดี๋ยวจะเดินไปดูที่ป้ายข้างหน้าให้ ถ้าไม่มีแสดงว่าคุณปฏิบัติหน้าที่ไม่ถูกต้องตามระเบียบ ตร. นะครับ กำลังเดินไปดูให้อยู่ อันนี้ตั้งด่านอยู่บริเวณก่อนถึงโลตัส ก่อนถึงโลตัสนครนายกนะครับ คือผมขับรถไปทำธุระกลับมาเนี่ย ก็เห็นการตั้งด่านนะครับ ก็เลยแวะเยี่ยมชมนะครับ ชมการปฏิบัติหน้าที่นะครับ ข้างหน้าเขียนว่าอะไร ข้างหน้า 150 เมตร อ่านให้ฟัง ไม่ถึง 150 เมตรครับ คุณวางไว้เนี่ยแค่ 50 เมตรนะครับ วัดแอลกอฮอล์ กวดขันวินัยจราจร และปราบปรามอาชญากรรม โปรดชะลอความเร็ว ไม่มีชื่อผู้คุมด่านเห็นไหม การตั้งป้าย เขาเขียนว่า 150 เมตร คุณตั้งอย่างเนี้ย ไม่ถึง 50 ตั้งป้ายก็ไม่ถึง 50 เมตร ป้ายเขียนว่า 150 สรุปแล้วผมยังไม่รู้ว่าผู้คุมด่านชื่ออะไร แต่ลงมาถึงคุณคือใคร ฟังน้ำเสียงนะ คุณเป็นใคร มาจากไหน มาทำอะไร เอาบัตรประชาชนมาดูดิ แล้วพอพี่หนุ่มบอกว่า ผมก็มาดูการตั้งด่านของคุณนะครับ ผลักอกกูเลยเว้ย ผมต้องขออนุญาตนะครับ ท่านผู้หมวด
ผมไม่อนุญาตคุณครับ
ผมต้องขอถามชื่อท่านนะครับ
ผมไม่อนุญาตคุณครับผมไม่อนุญาต
ไม่อนุญาตให้ผมถามชื่อนะครับ
ผมไม่อนุญาต
ท่านสุวัสด์ครับ ผู้กำกับธนงศักดิ์ครับผมถามท่านร้อยตำรวจตรีคนนี้แล้วนะครับว่าชื่ออะไรไม่บอกนะครับ อันนี้คือผิดระเบียบแล้วนะครับในการตั้งด่านนะครับ ฝากไว้ด้วยครับผู้กำกับ ในเมื่อท่านแต่งตั้งผมเป็นผู้ตรวจสอบการตั้งด่านนะครับ
พี่ตรวจสอบได้แต่พี่ออกไปนอกบริเวณที่
ก็ผมก็อยู่กับพวกท่านนี่แหละ
เชิญด้านนอก
รถไม่ได้เข้ามาตรงนี้
ให้เกียรติผมด้วยพี่หนุ่มให้เกียรติผมด้วยพี่
ผมมาดูว่ามีอะไรมั่งคุณไม่มีเลยนะครับชื่อผู้คุมด่านไม่มีแล้วครับ
ดูไปรอบแล้วรอบแล้วเนี่ยพี่ดูอ่ะพี่ออกไปนอกเขตบริเวณที่ผมปฏิบัติหน้าที่
เอาผมถามว่าคุณผิดกันไหมล่ะ ชื่อผู้คุมด่านไม่มีอ่ะผิดนะครับผิดระเบียบการตั้งด่านนะครับ
พี่ไปตรวจสอบด้านนอกก่อน3 รอบแล้ว
ในเมื่อทำงานกันไม่โปร่งใส ผมก็ขอนะครับ เคสนี้ ผมจะแจ้งข้อกล่าวหาท่าน ปฏิบัติหน้าที่ ทำร้ายร่างกาย ข่มขู่คุกคาม นะครับในคลิปนี้พี่หนุ่มบอกแล้วว่าใครพี่หนุ่มจะให้ใครเป็นพยานมั่ง ถ้าไม่มีใครเป็นพยานก็ทั้งชุดครับ โอเคนะ ผมคงไม่มีเวลาว่างมาอยู่จนคุณทำงานกันแบบนี้หรอกครับ น้องๆทำงานน่ะบางคนน่ะเข้าใจพี่หนุ่ม ขอร้องกันได้พี่หนุ่มให้แต่คุณต้องพูดกันดีๆ พูดดีๆอ่ะเป็นไหมพูดกับประชาชนอ่ะเป็นไหมพูดดีๆอ่ะเป็นไหม ไม่ใช่มาใช้อำนาจบาดใหญ่นะครับ อำนาจคุณไม่ได้เยอะไปกว่าประชาชนนะครับ แล้วอย่าร้อง เชิญปฏิบัติหน้าที่ต่อนะครับ แล้วค่อยเจอกัน สรุปผมมีแอลกอฮอล์ 0% นะครับ และอย่าหาว่าอะไรพี่หนุ่มก็ จัดการอะไรพี่หนุ่มก็จัดการผมจัดการคนนิสัยไม่ดีครับ คนนิสัยดีๆผมชื่นชมนะครับผมนิยมชมชอบ แต่คนนิสัยไม่ดีผมไม่เอาด้วยครับ โอเคนะครับ เคสนี้เดี๋ยวพี่หนุ่มก็จะเก็บไว้ว่างๆก็จะไปดำเนินคดีแจ้งความนะครับ ตั้งด่าน ผิดระเบียบ นะครับ เจ้าหน้าที่ข่มขู่คุกคาม ทำร้ายร่างกาย โอเคนะ จัดไป พี่หนุ่มไม่ได้มีเวลาที่จะมาอยู่เฝ้าเขาหรอกครับ ก็แค่ขับรถผ่านมา ก็แวะดูชื่นชม เพราะเห็นมีการจับ น้องคนหนึ่งอยู่ พี่หนุ่มถามน้องคนนั้นแล้วนะ น้องเขาบอกว่าไม่โดนอะไรครับ ไม่โดนอะไรแล้วมาอยู่ทำไม พอจะให้กลับบ้านตำรวจรีบมาเลยบอกว่า น้องเขาเป่าแอลกอฮอล์ไม่ผ่านเอาพี่หนุ่มไม่ก้าวล่วงว่าน้องเขาชื่ออะไร แต่พยายามถามว่าแล้วทำไงต่อ พี่หนุ่มต้องการให้คุณดำเนินคดีทางกฎหมายอย่างถูกต้องนะครับ โทรตามญาติเข้ามาไม่ให้เขาขับรถนะครับ เจ้าที่ก็ทำตามนั้น น้องๆบางคนนิสัยดีนะครับเพราะรู้ว่าพี่หนุ่มลงมาดู พูดคุยกันอย่างดีๆก็ได้นะครับ แต่คุณ ท่านร้อยตำรวจตรี ท่านไม่ปฏิบัติหน้าที่โดยชอบธรรมนะครับ ข่มขู่คุกคาม พร้อมกับผลักอกพี่หนุ่มนะครับ แล้วเจอกัน อย่าร้อง สวัสดีครับ